ห้า สี่นาทีกว่า ได้เป็น three point play ด้วย
ได้ฟาวล์ด้วยเหรอคะ
ที่ ที่ โอ้โหขอบคุณมากครับพี่ตากล้องครับ ลูกแรกไม่ลงฮะ จอช จอชกลับไปตั้งที่นีโอนีโอมากาวินกาวินกาวินไม่ได้ครับแล้วมาร์คมาร์คเอาออกครับ เล่นฉลาดนะฮะ ไม่เร่งครับด้วยความที่แต้มตัวเองนั้นนำอยู่คะแนนเดียวแต่ก็ถือว่านำอยู่แล้วตอนนี้เหมือนเหนื่อยฮะมาร์คครับ
ค่ะ
ใช้แรงเยอะมากนะครับ
คุณยายต้องออกไปยืนข้างตรงนั้นเลยใช่ไหมคะ
มองไม่เห็นแล้วค่ะ
ผมไปด้วยได้ไหมฮะมองไม่เห็นเหมือนกันฮะ
มันตอนนี้มันเหลืออีกแค่แต้มเดียวนะคะมัน
แต้มเดียว
ค่ะ
แต้มเดียว
พลิกเกมได้หมดเลย
ไม่ดูแลรายช่วงรายชื่อนะฮะ มาแอสตันแอสตันชุดไม่ได้แล้วจังหวะสองได้อีกแล้วโอ้โห มีไปอีกแล้ว
ตอนนี้นะคะฝั่งไหน
มันบีบหัวใจเหลือเกินค่ะ
ฝั่งไหนบุกต้องได้แต้มเท่านั้นนะ
นีโอนีโอนีโอฟาวไหมไม่ฟาวเอาไป
ไม่ได้ฟาวด้วยเมื่อกี้
มาร์คมาร์คมาร์คช้าครับนี่ฮะมาร์คช้าครับ เล่นเวลาครับเล่นเวลา เล่นเวลาดิวพยายามจะเข้าไปช่วยสกรีนนะฮะ มีนีโอจ้องจะฉกอยู่นะครับ มาที่แอสตัน
แอสตัน
แอสตันแอสตัน แอสตัน
ขอสักสอง
มองหาเพื่อนทำเองไหม ไอ้นี่กลับมา ดูดิได้โอ้ โห ไม่ได้เหมือนกันครับทีครับทีขึ้นมาทางขวา ที ที ทีมองหาเพื่อนหยดไปข้างในลูกนี้สวยมากโอ้โหหลอกสวยด้วยโอ้โห หลอกสวยมากๆครับกวินครับ
แต้มเนี่ยสี่สิบเจ็ดต่อสี่สิบแปดนะคะ
โอ้ย
จะนำห่างหรือไม่
ไม่ไหวแล้วครับเอเจ มาร์ค มาร์ค มาร์คเล่นลูกนี้พยายามชนไปริวไม่ได้ริวริวยัง rebound ได้มาที่แอสตันแอสตันสามแต้ม
ครับ
ไม่ได้ครับโอ้โห เอาจังหวะของเฟโรอีเกิล จอชเรีย จอชเรีย จอชมีเจเจคอย จอชเรีย โอ้โหไม่ได้ครับไม่ได้ครับ โอ้โหเวลาเหลือสองนาทีกว่าแล้วพี่ปอมแปม
สองนาทีกับอีกสี่สิบวินาทีนะคะตอนนี้
โอ้ โคตรตื่นเต้น อ้าว
ว่าฝั่ง สีแดงเนี่ยไรนิ่งชีต้า
ครับ
กำลังกำลังเล่นช้าอยู่หรือเปล่า
โอ้โห หนีไปอีกแ
โอ้โหได้นะเขาเอาชัวร์นะพี่ต้านะ
ใช่ครับ โอ้เราตื่นเต้นที่ที่ที่เจอแพ็ค มา มา เราลูกนี้ มีปัด ผู้สิน เป็น
เป็น
ฟาวครับได้ชุดโทษครับ
หมายเลขฟาวนะคะ
โอ้โห
สองแต้มจะได้หรือเปล่านะคะกัปตันจะเป็นคนชูดนะคะ
ตามแค่สามแต้มนะฮะกัปตันครับ กัปตันลูกแรก ไม่ได้ครับโอ้โหยังเหลือสามแต้มเท่าเดิมครับตาม กัปตันครับ กัปตันเพื่อนเลยแต้มเดียวจอชเวียจอชเวียจอช มีฟาวครับ มีฟาว โอ้โหได้ยิงต่อครับ โอ้โหอะไรจะตื่นเต้นขนาดนี้วะ
โอ้
โอ้ย
หนูตัวเก่งไปหมดแล้วค่ะตอนนี้
โอ้ย จอชเวีย เพื่อจะไล่ขึ้นมา ตามอยู่แค่สามแต้มนะครับจอช เหลือสองแต้มแล้วเหลือสองแต้มแล้วเหลือสองแต้มแล้ว และจะเหลือหนึ่งแต้มถ้าลูกนี้ลงนะครับ การหายใจแล้วดู
อ่ะ
โอ้โห
rebound ได้โดย เอ เจ ส่งให้มาร์กนะคะ
เวลาก็เหลือนาทีกว่าแล้วนะครับแบงค์ นำอยู่แค่ สองแต้มนะแต้มเดียวหรือคะแนนเดียวเท่านั้น อ่ะ เพลงนี้ต้องเน้นที่สุดแล้วฮะ ต้องเน้นที่สุดแล้วจอชเวีย จอช จอชจะลุยเองฮะจอชเล่นเองจอช
อ่า
ได้ครับ แล้ว rebound ได้มาร์คเล่นเวลาเลยครับนี่ฮะ เวลาเหลือนาทีสี่สิบวินาทีครับปอมแปมครับ โอ้ย
ไอ้สิ่งเดียวที่ ชาโดว์ทำได้คือต้องแย่งลูกแล้วเล่นเร็วใช่ไหม
ใช่ฮะใช่ฮะ ก็ชาโดต้องพยายามเอาบอลกลับมาให้ได้ครับ
อ่าฮะ
แอสตัน ฟาวไหม ได้ฟาวครับนี่เป็นแท็กติกนะฮะนี่การเล่นเพื่อเรียกฟาวครับ
สองลูกใช่ไหมฮะ
นี่การเล่นเพื่อเรียกฟาวฮะนี่ฮะ
คนนี้เนี่ยคุณแอสตันเนี่ยเขา ลูกโทษเนี่ยเขายังไม่พลาดเลยนะ
ใช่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 
ขอเวลานอกกันสักครู่นะคะ
ทางฝั่ง Shadow Eagle ครับขอเวลานอกฮะคือ จะทำอะไรต้องห้ามพลาดนะตอนนี้
ค่ะ ซึ่งเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทียี่สิบสี่วินะคะ กับสองแต้มที่ตามอยู่
วิ ปีที่แล้วภาคก็ไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนี้เลยนะนี่ ไม่ได้แล้วนะฮะ เอาใจช่วยทั้งสองทีม เอาขอเสียงแฟนๆทั้งสองทีมหน่อยแล้ว เออ นาทีกว่าเท่านั้นนะฮะ
พวกคุณจะพูดอะไรฝากอะไรถึงลูกทีมคุณหน่อยไหมคะคุณวินคะ
ดิวฝากถึงทีเปล่า
ไอตีมึงนิดเดียวเอง โชว์หน่อย ไอตี นิดเดียว อยู่อะไรอย่าง
เดี๋ยวขอความร่วมมือทุกคนหน่อยนะครับตอนเหลือสิบวินาทีขอให้ทุกคนช่วยนับถอยหลังให้ด้วยนะฮะสำหรับแมตช์นี้นะฮะ
อ่า
สิบวินาทีสุดท้ายนะฮะ ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาเหรอนะนนท์
ไม่เอาใช่ไหมเฮ้ยอย่ายอมอย่ายอมอย่ายอม
อีกหนึ่งลูกนะคะ
มา อัสตันครับ เอา เอา กวิน กวินให้ทีทีทีโห ทีนี้โดนลุมสามเลยนะครับ
อ่า
คนเดียวเอาไม่อยู่นะ
โอ้ แสดงว่านี้ได้ลูกโทษสองลูกใช่ไหมพี่ต้า
ใช่ครับแล้วถ้าเขาชูสองลูกนี้ลงไง
จะเสมอ
เอาสองลูกนี้ลงคือเสมอนะ ชนะก็สองลูกนี้ลงคือเสมอนะ ที่ One more time, man. One more time. เสมอ นาทีสิบสองวินาทีแต้มเสมอ
คุณนิวคุณภูมิใจไหมคุณนิว
แอสตันแอสตันขึ้นมา เอา เอาไม่รู้จะพากอะไรแล้วเว้ยกวิน เดี๋ยว โอ้โหฟาวเก็บลูกครับเดียวตรงนี้ บอลอยู่ในการควบคุมของทาง สลิงไลออนนะฮะ และแน่นอนฮะ โอ้โหนี่โอผิดหวังครับโอ้ เป็นเขาฟาวแล้วมาร์ครู้ดีนะว่าจะเล่นยังไงนะฮะ เล่นเวลาแน่นอน แอสตันครับ แอสตัน ให้ไปที่เพื่อนไกลๆนะไม่รีบนะครับ ไม่รีบครับ
สามสิบวิสุดท้ายนะคะ
เจเจ เจเจเล่นกับมาร์คมาร์คสมุดเข้าไป แล้วตัดได้ตรงนี้ยังไง ได้ไหม โอ้ยังได้ส่ง เป็นฝั่งของ แล้วนะโอ้โห
แต่แล้วปีนี้มัน
อยู่ไม่สุดเลยเนี่ย
ปีนี้มันสูสีมากนะคะ
โอ้โห เหลือเวลาอีกยี่สิบสามวินาทีนะฮะ ยี่สิบสามวินาที อาร์ต กับหนึ่งแต้ม
มา
กับหนึ่งแต้ม ดูว่าจะเล่นยังไง เลนลี่อยากเอาโอ้โหแทบจบเลยครับ แทบจบเลยครับเอ้า แทบจบเลยครับลูกนี้บอลแบบแทบจบเลย
ยังมีเวลามันยังมีเวลา
แต่ว่าโค้ชขอขอ มันยังมีทางแก้ไขครับ โอ้โหแต่ว่า
แล้วน้องนิวไปเล่นอะไรตรงนู้นน้องนิวอยู่กับเพื่อน
ขึ้นนำ โอ้ย
สิบสามวิกับสี่แต้มนะคะ Shadow Eagle จะทำได้ไหม
Lightning Cheetah มาได้สองแต้มสำคัญมากๆทีนี้นะ
จากจากที่พี่ต้าเคยพากบาสมาเนี่ย
ครับ
มันเคยพลิกในช่วงนาทีสุดท้ายอย่างนี้ไหมฮะ
มีบ่อยครับแต่เป็นระดับ เอ็น บี เอ อะไรเงี้ยระดับที่อเมริกาเงี้ยแต่ว่าในไทยโดยเฉพาะแบบเป็นบาสดาราศิลปินเนี่ยไม่เคยเจออย่างนี้เลย
เหรอฮะ มันอาจจะเป็นครั้งแรกก็ได้
ใช่คือมาตรฐานสูงมาก
นะคะ
ตื่นเต้นมาก เอ้า เขาอยู่ในสนามพระคุณ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
อ่ะครับ ต้องมองสามแต้มแล้วนะฮะตอนนี้ เจออีเกิลไตเตอร์ โอ้โห ห้าสี่สามสองหนึ่ง
เกิดอะไรขึ้น
หมดเวลา
ลูกลูกปาฏิหาริย์ ขอ replay แน่หน่อย Magic moment ขอดูภาพช้าหน่อย มาร์คจะโยนทิ้ง มาร์คเอ็มซีจะโยนลูกทิ้ง แต่ดันไปลงอีกฝั่งหนึ่ง
เราสามารถ replay ลูกเมื่อสักครู่นี้ได้ไหมเอ่ย
ขอดูภาพช้าหน่อยได้ไหมคะ
มาไงวะ
โอ้ยขนลุก ตายแล้ว
ในวินาทีสุดท้าย
ใช่
นอกจากหลวงพ่อคูณก็มาร์คเอ็มซีนี่แหละที่ทำให้ขนลุกได้
โอ้โห ขอเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดกราดสำหรับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วย โคตรมันเลยบอกเลย Shadow Eagle ก็ไม่น่าจะเสียใจอะไรนะวันนี้ทำได้ดีมากๆแล้ว
โอ๊ย มันสูสีจริงๆนะคะวันนี้แข็งแกร่งทั้งสองทีมมากนะคะ
ใช่ ทาง Lightning Cheetah ก็คงกับ
ภาพช้าแล้วก็สิ่งที่น่าโมโหก็คือ
ทำไม
เล่นมาสี่ quarter
ค่ะ
ลูกที่สวยที่สุดคือวินาทีสุดท้าย
ใช่
ฉันจะเป็นลม
โอ้โห
จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับกีฬาบาส เกตบอลของเราและทีมที่ชนะคือทีมลาดิชิน่า
นำไปก่อนนะคะในเกมแรกนะคะ วันนี้ค่ะจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้หรือเปล่าคุณเลโอ
ถูกต้องแล้วนะครับ แต่ลูกสุดท้ายสวยจริงๆ
ค่ะ เธอไม่น่าเชื่อคือเหมือนโยนไปว่าหมดเวลาแล้วให้โยนลูกให้ไปไกลที่สุด
นะแม้แต่เจ้าตัวก็อาจจะยังไม่เชื่อตัวเองนะฮะเอาละแต่ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีมินิเกมนะครับมาเล่นกันนะฮะกับศิลปินแล้วก็แฟนๆด้วยนะครับผมนะฮะกับกีฬาบาสเกตบอลของเรานั่นเองนะครับกติกาเป็นไงฮะคุณก๊อตจิครับ
ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ กติกานี้นะคะเกม mini match นะคะสาม สอง หนึ่ง shoot ค่ะ เราจะแบ่งเป็น สอง ทีมนะคะ ฝั่งละ สามสิบ คนนะคะนั่นก็คือนะคะ Lightning Cheetah นะคะ บวกผู้โชคดีอีก สิบห้า คนนะ สิบห้า สิบห้า เป็น สามสิบ ค่ะ และฝั่งเอ่อ Shadow Eagle นะคะ ก็จะมี สิบห้า สิบห้า เช่นเดียวกันนะคะ เป็น สามสิบ ค่ะ แต่ละทีมนะคะจะไปต่อแถวที่หน้าแป้นบาสเกตบอลนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ผลัดกันโยนลูกบอลทีละหนึ่งคน โอกาสโยนนะคะคนละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ ทั้งสองทีมโยนพร้อมๆกันค่ะ ถ้าลูกบอลลงห่วงนะจะได้หนึ่งแต้มค่ะ แต่ถ้าไม่ลงนะจะไม่ได้แต้ม ทีมที่โยนลูกบอลได้ลงห่วงเยอะที่สุดก็จะเป็นฝ่ายที่ชนะไปค่ะ